โลกเราเขาว่าคือโรงละคร ตัวละครเขาว่าคือตัวของเรา จะแสดงร้ายดี อยู่ที่ตัวของเรา โศกเศร้า ร่าเริงบันเทิงโลกา
พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ
พวกเราเป็นความหวังนะเป็นความหวังของโยมเนี่ยที่ผ่านมาเราจะเห็นได้นะโยมให้ความหวังกับพวกเราต้อนรับด้วยความรักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะผ่านมาให้ความรักอุปถัมภ์ดูแลห่วงใยเราเดินผ่านแสงแดดอันร้อนกล้าผ่านมาโยมเห็นวิ่งออกมาให้ความอุปถัมภ์ตามมาดูแลนะถวายน้ำถวายเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องรับผิดชอบไม่ให้โยมผิดหวังเล่นบทของเราคุณของรัตนะของเราให้สมบูรณ์คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็พูดถึงว่าคุณของรัตนะมีคุณอย่างไรพุทธเจ้ามีคุณคือรู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองแล้วสอนรู้แล้วสอนพระธรรมนี่คำสอนย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ตกไปที่ชั่วได้เรียนรู้ธรรมแล้วปฏิบัติตามธรรมจะไม่ทำชั่วไม่ตกต่ำและทีนี้คุณของรัตนะที่สามคือพระสงฆ์พวกเราเป็น ผู้แทนของสงฆ์รัตนะที่สามนี่พระสงฆ์มีคุณยังไงศึกษาเนี่ยต้องศึกษาที่เราทำวัดเช้าเย็นวัดเช้าเหมือนเราได้เข้าเฝ้าฟังโอวาทจากพระศาสดานั่นก็เป็นระบบการศึกษาฟังคำสอน ฟังคำสอนแล้วทำยังไง ปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วทำไงต่อต้องสอนเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราแม้ไม่ต้องแสดงออกทางวาจาไม่ต้องพูดทางวาจาแต่เราสามารถสอนได้
กิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำผู้ยี่ผู้ยำใส่ร้ายนินทา ลุ่มหลงตนหลงตายอยู่ในโลกมายาหลงลืมว่า เราคือตัวละคร
เราเดินด้วยอาการปกติสำรวมแม้ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนกล้าหรือว่าบางครั้งอากาศหนาวแต่ว่าเราเป็นผู้สงบแสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้มีความสุขตามแบบที่พระเจ้าทรงวางแบบให้เราเราอยู่ง่ายมีระเบียบมีวินัยรักษาความเป็นระเบียบสะอาดเราจัดตนเองอยู่ในระเบียบเนี่ยเราสอนโยมโยมหลายท่านมีสมบัติมากมายแต่ว่าสิ่งเดียวที่มีอาการคล้ายกันคือความทุกข์ใจกังวลคนหาความสุขไม่ได้ปัจจุบันคนที่ดิ้นรนหาความสุขไม่ได้เพราะใจเขาบกพร่องตลอดเวลานะความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอพอเมื่อไรรวยเมื่อนั้นพอเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้น
ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่นอน ตัวละครบางตอนก็ตายก่อนวัย เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอนบทละคร ชี้ทางให้เข้าใจ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราเพื่อเทิดพระเกียรติร่วมใจพัฒนาสังคมสงเคราะห์วัดและประชาชนอย่างยั่งยืนประจำปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2567 โดยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหารระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 โอกาสอีกครั้งในชีวิตที่จะได้พบเห็นและร่วมบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่จะเดินธุดงค์ไปครบทุกอำเภอในสิงห์บุรีเป็นทัศนานุตริยะแห่งชีวิตอันเป็นมงคลยิ่งต่อจิตใจของชาวสิงห์บุรีทุกเพศทุกวัยติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิวิทธรรมากรเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีโทร 061-460-8278 อย่าลืม 7 ถึง 16 ธันวาคมนี้ณ สิงห์บุรีบ้านเรา
พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ